ได้ทำการจะเซ็ตเจ้าลิงวอกของพี่ใหม่ มันจะแรงสักแค่ไหน พี่ก็เลยจัดการยืมฝาป๋าเฟรมเข้าไป มันเป็นเครื่องเมกา นี่ครับน้องๆนี่ลิงวอกพี่อ่ะ ไม่ธรรมดา แต่น้องจะหาว่าไม่เชื่อว่าของพี่อ่ะมันอยากเป็น4 วาล์วแล้วแต่ไงเธอดูดิ นี่ครับฝาเปลี่ยนแปลงเจ้าลิงวอกของพี่ให้เป็น4 วาล์ว โอเคครับน้องๆวันนี้ก็มาจบพี่อีกแล้ววิตรามอินทราจากหลังจากที่เรากลับมาจากทริป น้ำไม่อาบภูทับเบิก พี่ก็ได้ทำการ จะคิดว่าจะเซ็ตเจ้าลิงวอกของพี่ใหม่ ตอนนี้พี่อยู่ที่ร้านพี่แล้วร้าน Spy Racing by ช่างวิทย์นั่นเองนะครับ พี่อยากให้น้องๆตามพี่มาดูว่าเจ้าลิงวอกของพี่อ่ะ มันจะแรงสักแค่ไหน เพราะว่า เมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมาพี่ได้ทำการเปลี่ยนสเต็ปเป็น 4 วาล์ว เพราะว่าจากรถพี่อ่ะเป็น 2 วาล์วคือว่ามันไม่ค่อยแรงไง มันไม่ค่อยติดมือ เพราะว่าเราไปกับป๋าเกมป๋าเฟรมสจ ของเขาอ่ะน้องๆลูกใหญ่หมดเลย
Okay.
68 ชัก 7 แต่ของพี่อ่ะ 66 ชักเดิม แล้วน้องคิดดูดิพี่จะสู้ไหวอ่ะแล้วพี่เอา 2 วาล์วไป พี่ก็เลยจัดการยืมฝาป๋าเฟรมเข้าไป บอกป๋าขอยืมฝาก่อนแล้วกัน แต่ฝาป๋าเฟรมอ่ะ มันพิเศษตรงที่ว่าเขา test flow มาน้องๆแรงลมแรงดูดอ่ะมันเยอะกว่าฝาธรรมดาที่เราซื้อใส่กันไงเพราะว่าเครื่อง test flow ของเขามันเป็น 5 แกน มันเป็นเครื่องเมกาที่มันแบบโอ้โหสามารถทำแรงลมได้เยอะ สามารถอัดไฟอัดน้ำมันได้ทุกอย่าง คือทุกอย่าง perfect หมดเลย พี่ก็เลยจะพาน้องๆเนี่ยมาดูว่าพี่จะเปลี่ยนสเต็ปเป็น4 วาล์วเนี้ยมันจะเป็นยังไงตามพี่ไปดูที่ร้านพี่เลย นี่เป็นบรรยากาศโดยรวมของร้านพี่ อันนี้ก็รถลูกค้าที่พี่ ยังไม่ได้ประกอบคือประมาณว่า พี่รำอยู่ เฮ้ยนี่มันล้อฝาเฟรมนี่หว่าเนี่ย ที่เขาฝากเรามาในสีอ่ะ เดี๋ยวคิดว่าเราว่าจะน่าจะดองประมาณสัก3 เดือนอ่ะไว้ให้เขา เบาะ กับล้อ นี่ครับน้องๆนี่คือเป็นลิงวอกของพี่เองนะครับพี่บอกไว้เลยว่าลิงวอกพี่อ่ะ ไม่ธรรมดาบอกไว้เลย แค่สีก็รู้แล้ว บอกไว้เลยสีเนี้ย มันมักจะเกี้ยวกาดนะพี่บอกว่าเลย สังเกตได้นะที่พี่เป็น360อ่ะพี่ก็เป็นสีนี้แหละแต่คือตอนนี้พี่ซื้อไว้อยู่แล้วไง ขอจอเป็นสีนี้เหมือนกันพี่เลยคิดว่านี่น้องๆมาดู ของเก่าของพี่เนี่ย ของเก่าพี่เป็น2 วาล์วนะลูก6อันนี้พี่บอกเลยฝาพี่ไม่ได้ทำใหม่ พี่เก็บฝาหลังร้านมาใส่สังเกตเบ้าเลยเพราะว่าฝาตัวเนี้ยเบ้าใหญ่มากเพราะว่าตอนแรกอ่ะมันอยู่ในรถ66ชัก5พี่ก็เลยคิดว่า ลูกเดิมมันไม่มันหรอกตามเขาไม่ทันพี่ก็เลยจับฝาที่อยู่หลังร้านมาเก็บมาประกอบเข้าไปเป็นลูก6แล้วก็ใส่ชักเดิมเข้าไป
Okay.
แต่ น้องๆไม่ต้องตกใจนะที่ ที่เสื้อเนี่ยกล้องมาดูใกล้เนี่ยเสื้อพี่มีประเก็นนะเพราะว่าน้องๆดูรอยเห็นไหมเพราะว่าฝาพี่ปาดไปเยอะเปิดเยอะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราทำ66ชัก5แล้วอ่ะเราต่อโซ่เราเพิ่มประเก็นขึ้นมา โซ่มันจะไม่ถึงเพราะฉะนั้นน่ะก่อนที่เราจะทำฝาเราต้องทำการทำวาล์วเราต้องทำการปาดฝาเอาก่อน เพื่อเวลาประกอบไปแล้วอ่ะโซ่มันจะลงตัวพอดีน้องๆต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย แล้วนี่มาดูร่องรอยตรงนี้ เดี๋ยวน้องจะหาว่าไม่เชื่อว่าของพี่อ่ะขยับไป4วาล์วแล้วแต่ตอนเนี้ย พี่ได้ทำการถอดฝาคืนฝาเฟรมไปแล้ว แต่ ฝาเฟรมแม่งเอา cam ของพี่ไปนี่คือปัญหา cam เอาของเราไปอีกไม่ให้คืนคอลีดก็ไม่ยอมให้คืน พี่ก็เลยต้องแบบ หา cam ใหม่เราก็ต้องมาหาข้อมูลใหม่แต่ตอนนี้พี่กำลังคิดว่า อันนี้คือเป็นฝาทั่วไปงานที่เขาใช้กัน ตัวนี้เป็น4วาล์วเหมือนกันพี่ก็เลยคิดว่าจะใช้ฝาตัวนี้ดีไหมตัวนี้คือฝาเดิมๆน้องสังเกตดูเนี่ย อันนี้คือฝา4วาล์วเดิมๆนะครับที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยน้องๆดูตรงนี้ด้วยนะยังไม่ทำอะไรเลยนะหลังวาล์วก็ยังไม่ได้กัดเนี่ยจะเป็นสไตล์นี้นะฝา4วาล์วเดิมๆนะรูก็จะเล็กประมาณนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำการ
Okay.
test flow หรือแยงฝาเข้าไปแล้วเนี่ย รู ID เนี่ยจะใหญ่ สามารถรับแรงลมได้เยอะแรงดูดได้เยอะ ไอเสียก็จะ คายได้เยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง นี่ ตัวนี้ก็คือฝาสเปคเดียวกันแหละครับแต่ ทำวาล์วเรียบร้อยแล้ว น้องๆสังเกตเห็นไหม วาล์ว ID จะใหญ่มาก จะใหญ่มาก ID ไอเสียคือเราได้ทำการจิกเบ้าปาดฝาคือฝาตัวเนี้ย เซ็ตไว้หมดแล้วพี่เอาไว้ใส่รถแข่ง รถแข่งไม่ใช่คัน LED จะเป็นอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวให้น้องๆติดตามคอยติดตามดูว่าจะเป็นคันไหน อันนี้พี่ทำการเปิด port หมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็เลยคิดว่า เธอว่าเราจะใส่ฝาอะไรดีอะ เธอว่าฉันจะใส่ฝา นี่ดูกล่องโคโซ่แล้วฝาโคโซ่ไงเธอดูดิ นี่ครับฝาโคโซ่ให้น้องๆดูก่อนว่าโคโซ่ที่เขาให้มามีอะไรบ้าง ก็คือฝา มีฝาสูบเลยนี่เขาซีลมาเรียบร้อยสปริงวาล์วกระเดื่อง ทุกอย่างอยู่ในฝาครบหมดแล้วน้องสังเกต ให้น้องๆสังเกตที่เบ้าฝา โคโซ่กับสี่วาล์วทั่วไปจะแตกต่างกันน้องๆเห็นไหม แล้วน้องๆดูอีกนะอีกที่หนึ่งนะ มาเห็นไหม รูไอดีไอเสีย ไอรูไอดีก่อนนะรูไอดีเห็นไหมโคโซ่จะเป็นวงรี
Okay.
แต่สี่วาล์วทั่วไปอย่างเงี้ยจะเป็นกลม ข้อแตกต่างน้องคือก็น่าจะรู้แล้วว่าตรงเนี้ย มันสามารถ ทำแรงลมได้ดีกว่ากันแรงดูดได้ดีกว่าแน่นอนพี่บอกเลย ไอเสียก็พอๆกัน เนี่ยเห็นไหม เนื้องานก็จะ สวยกว่ากันนิดนึงรูปทรงจะแตกต่างกันตรงนี้ น้องสังเกตดูข้างหน้า แต่โดยรวมแล้วอ่ะ ถ้าน้องๆใส่พูดถึงอ่ะ พี่ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะประมาณว่าอยู่ที่เราจะเลือก ว่าเราต้องการสเปคเครื่องแบบไหน เราชอบฝาแบบไหน บางทีว่าใช้ของแพงมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าน้องๆอ่ะ จะ เซตเครื่องตัวนั้นได้ลงตัวมากน้อยแค่ไหน น้องๆทำอัตราส่วน ได้พอดีไหม นั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่ตรงนั้นด้วย แล้ว ไม่ใช่ว่าใส่4 วาล์วแล้วจะแรง ไม่ใช่ใส่4 วาล์วแล้วจะแรงนะน้องๆองค์ประกอบโดยรวมอ่ะน้องๆอย่าลืมนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่างผู้ชำนาญการอ่ะพี่แนะนำเลยว่าน้องให้ช่างทำดีกว่า มันไม่ได้ง่ายเหมือน4 วาล์วครับ เครื่องแต่ละตัวกว่าจะจบอ่ะพี่บอกเลยมันใช้เวลา เราต้องมาไล่นู่นไล่นี่ไล่หาไล่ซีซีฝาแทงฝา
Okay.
ไล่สเปคแคมไหนจะต้องไปลองขี่พี่บอกเลยว่ามันยาก มันไม่ง่ายครับที่น้องๆที่อยากที่จะเป็นช่างอ่ะมันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ มันจะไม่ได้ง่ายแล้วเท่าไหร่ แล้วเธอคิดว่าเราจะใส่โคโซ่หรือว่าธรรมดาดีอะ น้องๆก็ พิมพ์มาบอกพี่หน่อยแล้วกันว่าจะให้พี่ใส่โคโซ่หรือว่า4 วาล์วธรรมดา โคโซ่ก็จะให้นี่มาอีกมีพอลีที่แถมมานะ อันนี้คือน็อตโคโซ่ที่เอกลักษณ์ของเขาคือเป็นน็อตแดงเห็นไหม ลองสังเกตเลยว่าจะเป็นน็อตแดงนะ แล้วก็ที่เขาให้มาอีกก็คือ ลูกสูบมีแหวนมีกิฟต์นี่เขาจะให้ลูกสูบมาด้วยเลยลูกสูบ61 มิลสำหรับโคโซ่ชักเดิม นี่ เขาให้ลูกมาแล้วเราก็ต้องไปหาเสื้อที่เป็นเสื้อเซรามิกหรือว่าเราจะสามารถตีปอกก็ได้เช่นกัน นี่จบแล้วเดี๋ยวเราก็ จะมาทำการเปลี่ยนแปลงเจ้าลิงวอกของพี่ให้เป็น4 วาล์ว แรงม้าที่พี่ทำไม่ได้ล่าสุดที่พี่ใส่ฝาของฝาเฟรมไป test อยู่ที่โรงกลึงสจแล้วเมื่อวัน แรงม้าสูงสุดที่พี่ test ได้อยู่ที่31 torque พี่อยู่ประมาณ18หรือ20นี่แหละพี่จำไม่ได้ พี่ไม่อาบก็พี่ก็ได้เรื่องอยู่อะบอกไว้เลยก็ดูดลมพี่ไม่ขึ้นแหละ พี่ก็อยู่หัวอยู่เหมือนกันนะบอกไว้เลยนะแต่ฝาเฟรม วันนั้นน่ะที่เราไปทริปน้ำไม่อาบอะ เราไปถึงแต่ว่ารถ เราเกิดปัญหาอุบัติเหตุนิดหน่อยเราก็เลยมีด่านเยอะ รถเช็ดมาแล้วมันเกิดมีปัญหารถพี่ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีปัญหาก็มีของ ป่าเกมก่อนที่มีปัญหาอันดับแรกเราก็คิดว่าตัดใจกันว่าเฮ้ยไหนๆมันไม่ได้ขี่ด้วยกันแล้วทุกคนแล้วเราก็เลยยกขึ้นรถสไลด์ รถขึ้นรถสไลด์กลับรถสไลด์จะมีปัญหาอีกน้องรถสไลด์ยางหน้าแม่งบวมไม่จะแตกเราก็เลยต้องเอารถสไลด์กลับไปเก็บบ้านแล้วก็ต้องให้พวกแม่บ้านกลับไปเอารถเก๋ง สองมาสองคันแล้วก็ไปทริปน้ำไม่อาบภูทับเบิกกันแล้วก็มีขนรถ ของพี่ไปคันหนึ่ง ของป่าเฟรม แล้วก็ของยักษ์สันขวาน แต่รถพี่ไม่ได้ลงมาขี่ มีสจเอาของป่าเฟรมลงมาขี่ แต่หลับกับน้องๆถ้าน้องๆดูต้องติดตามที่ช่องสจ รถป่าเฟรมเขาเหวี่ยงขาด บน ข้างบนเลยนะเธอนะ ขาดทั้งบนเขาใช่แต่รถป่าเฟรมแรงรถป่าเกมก็แรง ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะผมว่าโอ้ขี่โคตรคลิปโทษนี้น่าจะมัน เราก็ถึงภูทับเบิกกันเรียบร้อย คิดอะไรคิดในนอนคิดนั่งคิดอยู่ภูทับเบิกแล้วว่าเอ้ยเราทำยังไงดีว่าเรากลับมาเราต้องเซ็ตเพราะว่าทริปต่อไปมันต้องมีเราต้องเอาแล้วแหละ น้องก็ประมาณนี้รถพี่นะ ถ้าน้องๆสนใจหรืออยากทำเครื่อง ก็จะเป็น4วาล์วโคโซ่4วาล์วธรรมดาก็ติดต่อมาได้ที่พี่ได้นะติดต่อทางที่เฟซพี่ก็ได้วิทย์รามอินทราหรือจะเป็นทางเพจพี่ก็ได้ Spy Racing by ช่างวิทย์ติดต่อมาได้เลยบางทีพี่ถ้าพี่ตอบช้าหน่อยพี่ก็ต้องขอโทษบางทีพี่ก็ทำงานหน้าร้านพี่ไม่ได้มานั่งดูโทรศัพท์ทั้งวันไงหรือว่าจะเป็นเพจของพี่ก็ได้แต่
Okay.
ข้อความคอมเมนต์ใน YouTube ทุกๆข้อความอ่ะน้องๆไม่ต้องห่วงพี่อ่านทุกข้อความพี่ทยอยตอบให้น้องๆแล้วกัน รถพี่ก็จะเป็นสภาพนี้ไม่มีอะไรมากโช้คพี่ก็จะเป็นแกนดำโชว่า3จุด ตอนนี้ล้อพี่ใส่เป็นล้อ MX สีทอง ปั๊มตอนนี้พี่ยังไม่มีเงินไงพี่เลยต้องใส่ของเดิมไปก่อน อันนี้ก็เป็นลิ้น ตัวนี้ลิ้น CB 250สเปคที่พี่ใส่นะคือตอนนี้66ชักเดิม ลิ้น CB 250ฝา4วาล์วก้านฟอนต์น้องๆพี่แนะนำให้น้องๆนะถ้าน้องๆจะทำลูกใหญ่4วาล์วประมาณ63 64ขึ้นนะพี่แนะนำให้น้องๆเปลี่ยนก้านก่อนอันดับแรกเพราะฉะนั้นน่ะก้านขาดแน่นอนครับเพราะว่าก้านมังกี้ที่ทำมามังกี้ MNX Wave LED บาวานอ่ะมันเล็กมาก มันไม่ได้รองรับลูกสูบใหญ่ขนาดนี้ที่ว่าทำมา มันเลยเกิดอาการที่จะขาดเราก็ทำการเปลี่ยนเป็นก้านฟอสสลักบนเป็น15ทีนี้ก็ใช้ยาวๆครับแล้วก็อย่าลืมอย่างหนึ่ง ปั๊มน้ำมันเครื่อง หัวใจหลักเลยน้องๆ ที่เราจะต้องทำ เพราะว่าเราลูกสูบใหญ่แล้วก้านยาวขึ้นแล้วน้ำมันเครื่องที่ฉีดขึ้นไปหาลูกสูบอ่ะมันไม่พอ เราเลยต้องทำการเปลี่ยนเพื่อจะให้แรงดัน ในการฉีดน้ำมันอ่ะเยอะขึ้นแค่นี้น้องๆปัญหาจบ พี่แนะนำนะ ถ้า ไม่ชำนาญการ ให้ช่างดีกว่าครับ หรือ ทักมาที่เพจพี่ก็ได้เฟซพี่ก็ได้ตามที่พี่บอกไป
Okay.
ก็ประมาณนี้ครับคลิปของพี่ก็ เดี๋ยวพี่จะให้น้องๆอ่ะคอยติดตามดูว่า ในคลิปหน้า พี่ประกอบเจ้าลิงวอกพี่เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองไป test ดูว่า ออกตัวเป็นยังไงตอนนี้คลัตช์พี่ก็ลื่นด้วยพอพี่ตอนแรกพี่ใส่2วาล์วไปคลัตช์พี่ไม่ลื่นเพราะว่าแรงม้ามันยังไม่เยอะขนาดนี้ไงมันยังไม่แรงเท่านี้พอใส่4วาล์วไปเสร็จปุ๊บ คลัตช์ลื่นเลยครับน้องๆ test ได้ออกจากวันนั้นออกจากขอนแก่นเนี่ยบ้านสจประมาณ6 โมงเช้า test ได้ประมาณ50 โล คลัตช์ลื่นเลยครับน้องๆก็เดี๋ยวพี่ทำการเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนฝา เซ็ตทุกอย่างให้ลงตัวแล้วแล้วเดี๋ยวพี่จะมาถ่ายให้น้องๆดูอีกทีนึงว่า เจ้าลิงวอกของพี่แรงได้แค่ไหน มันพอจะไปสู้ ลิงสแหมเอ้ยเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนี่หว่าเขาเปลี่ยนเป็นลิงเท่าสจ แล้วก็ลิงป๋าเฟรมป๋าเกมเดี๋ยวเราดูว่าชักเดิมของเราอ่ะ จะแบกชักเจ็ดได้หรือเปล่า น้องๆคิดว่าพี่แบกไหวปะ พี่ว่าพี่แบกไหวนะพี่ไม่อยากพูดอะไรมากอ่ะพี่ว่ายังไงพี่ก็ไหวอ่ะเพราะว่ามันอยู่ที่ฝีมือพี่ไง พี่แหละร้ายกาจน้องๆพี่บอกไว้เลยนะ สำหรับคลิปนี้นะก็ ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่วิตรามอินทรา กดกระดิ่งกดแจ้งเตือน แล้วน้องๆอยากให้พี่ ทำคลิปแนวไหน ฝากคอมเมนต์ใต้นั้นเลย เดี๋ยวพี่จัดให้ สำหรับคลิปนี้พี่ ไปแล้วครับสวัสดี